Anabolic beat.
สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับ กฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรม ซึ่งมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากๆนะครับ แต่ข่าวก็มีออกมาหลายกระแสด้วยกัน แล้วก็ไม่ค่อยตรงกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร ก็คือมีทนายความปลอมคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เป็นทนายความ แล้วก็แอบอ้างตัวเป็นทนายความ เข้าไปดูในเพจของเขา เขาก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวบทกฎหมาย มีการใส่เสื้อคุยทนายความ มีการปักหมุดที่ศาล มีการลงผลของคดีว่าเขาได้ไปว่าความชนะคดีไหนบ้าง เพื่อสร้างความเชื่อถือให้กับตัวเอง และปรากฏว่าก็มีเหยื่อหลงเชื่อ ก็จ้างให้เขาว่าความนะครับ และปรากฏว่าเรื่องมันแดงขึ้นมาก็คือว่าเหยื่อรายหนึ่ง ที่เขาจ้างว่าความปรากฏว่าทนายปลอมคนเนี้ยก็บอกว่าชนะคดีแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานไม่มีอะไร ก็ยื้อกันไปยื้อกันมาเหยื่อก็ชักเอะใจให้มันเป็นยังไงกันเนี่ย แล้วปรากฏว่าเมื่อไปเช็ค โดยให้ทนายคนที่รู้จักเช็ค ทนายคนนี้เขาก็ไปดูในเพจไอ้ทนายปลอมนี้ปรากฏว่าก็ไม่มีอะไรข้อสงสัยเลย แล้วก็ยังไปอยู่ในกลุ่มของทนาย ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่อีกด้วยก็คือเนียนเนียนมากๆนะครับตอนนี้เมื่อเรื่องแดงออกมาตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่าเป็นทนายปลอม ก็มีการแจ้งความจับไปแล้ว โดยที่ข่าวบางกระแสก็บอกว่าศาลกำแพงเพชรเป็นคนเป็นผู้ที่แจ้งความจับบางคนก็บอกว่าเหยื่อเป็นคนแจ้งความจับก็เลยไม่รู้ว่าใครแจ้งความจับแต่ตอนนี้ก็ติดคุกไปแล้ว ก็ยังไม่ได้รับประกันตัว เพราะว่ายังไม่มีใครไปประกันตัวให้ คนนี้ก็ชื่อพรเทพนะครับ มันมีนามสกุลด้วย แต่ในรายการของผมนั้นผมจะไม่เอ่ยชื่อนามสกุล เพราะว่ามันจะเป็นเสียหายกับคนที่ใช้นามสกุลเดียวกับเขาก็ใช้ชื่ออย่างเดียวกันละกัน ประวัติของเขาก็เคยขายไก่หมุนมา เมื่อหลายปีที่แล้ว คุณแม่ของเขา ก็ไม่รู้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นทนายความเขาคิดว่าเป็นทนายความเพราะว่า ในบ้านก็ทำเป็นสำนักงานทนายความมีอะไรครบ มีโต๊ะมีเก้าอี้มีเสื้อคุยมีอะไรครบหมดเลย บางข่าวบางกระแสก็บอกว่า ทนายความความปลอมคนเนี่ยเคยไปขึ้นศาลแล้วก็ชนะคดีด้วย โดยที่ อัยการ ในคดีนั้นก็แพ้คือมีอัยการ แผ่นดินอัยการก็คือทนายแผ่นดินสู้กับทนายคนนี้ แต่จริงๆแล้วผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าอยู่ๆทนายปลอมแม้จะทำตั๋วทนายปลอมเข้าไป แต่มันไม่ได้อยู่ในสารระบบ แล้วมันจะไปหลอกเจ้าหน้าที่ศาลยังไง จะไปขึ้นว่าความได้ยังไง จะไปหลอกอัยการไปหลอกศาลมันไม่น่าจะเป็นไปได้ นะครับ จริงๆไม่น่าจะเป็นไปได้ถ้าเกิดเป็นจริงๆนะ แต่ทนายปลอมคนนี้เคยว่าความจริงๆแล้วก็ชนะคดีจริงๆหรือแพ้ก็ตาม คดีที่เขาทำอ่ะมันจะเป็นคดีที่ถูกต้องตามกฎหมายไหม มันต้องมารื้อกันใหม่ไหมในเมื่อคนที่เป็นทนายปลอมไปว่าความ มันต้องเช็คต้องตรวจสอบกันให้รู้เรื่องกันไปเลยว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นยังไงหรือเป็นการแก้อาบอ้างเป็นการแค่ พูดกันไปพูดกันมา เอาเรื่องใน Facebook มาพูดเพราะว่าใน Facebook มันมีที่ทนายคนนี้บอกว่าชนะคดีไหนบ้าง อะไรบ้าง บางครั้งบางอันไม่ใช่เรื่องจริง พอข่าวออกไป โดยเฉพาะสื่อกระแสหลักซะด้วยซ้ำออกไปปุ๊บมันก็ทำให้เกิดความสับสน ของข้อมูล ในเรื่องราวเหล่านี้เราก็ต้องเจาะหาความจริงกันต่อไป ได้ข่าวว่ามีผู้ที่หลงเชื่อ ก็หลายคนด้วยกันมีทั้งภาคใต้มีทั้งภาคอีสาน แต่ผมคิดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ คนที่จะไปว่าความเขาโดยดูจากเพจเราก็ต้องว่าความจะอยู่จังหวัดพิษณุโลกเราก็ต้องจ้างทนายพิษณุโลก เราก็ต้องรู้ว่าคนนี้ มันเป็นทนายความจริงๆอ่ะ แล้วก็ไม่มีใครหรอกมันมีหนึ่งเดียวในนั้นแหละหนึ่งในล้านน่ะที่มันเป็นทนายปลอมและมาแอบอ้างว่าเป็นทนายจริง ผมก็ไม่เข้าใจ จริงๆว่าเรื่องราวอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ จริงๆเหรอแล้วมีคนเป็นเหยื่อจริงๆนะครับ คือการที่จะตรวจสอบว่าใครเป็นทนายจริงทนายปลอมมันไปตรวจสอบได้ที่เดียวก็คือที่สภาทนายความครับ ก็ต้องเอาชื่อนามสกุลเข้ามา แล้วก็ไปเช็คดูเท่านั้นเอง เมื่อเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้นผมก็อยากให้สภาทนายความ ก็ทำ เป็น ระบบ เลย คือเข้าไปใน ช่องทางของสภาทนายความแล้วเราก็พิมพ์ชื่อนามสกุลเลย มันก็จะขึ้นมาว่าเป็นไม่เป็นเหมือนกับสมัยหนึ่งการที่เราจะตรวจสอบว่าเราเป็นสมาชิกพรรคไหนเนี่ย ก็จะมีเว็บไซต์ของกกต.เราก็พิมพ์ไปได้เลยชื่อนามสกุลก็จะตรวจสอบมาได้เลยว่าเราเป็นสมาชิกพรรคไหนบางทีเราเป็นหลายพรรคจนเราลืมแต่ตอนนี้ก็เห็นใช้ไม่ได้ มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้แต่สภาทนายความก็น่าจะทำได้ ครับ แต่จริงแล้วมันก็ไม่มีใครหรอกที่จะเป็นทนายปลอม ใครจะมาเป็นทนายปลอมเป็นให้โดนจับ มันมันปิดไม่มิดหรอก <laughs> ผมไม่เข้าใจ แล้วบางข่าวกระแสบอกไปจับที่ศาลเลยนะ ถ้าไปจับที่ศาลก็แสดงว่าเขาก็ไปว่าความจริง เดี๋ยวผมจะตามต่อไปว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นอย่างไรและเรื่องนี้มันเกิดที่ จังหวัดกำแพงเพชร และตอนนี้มันก็ติดคุกอยู่ที่กำแพงเพชรเขาก็เป็นคนที่อยู่กำแพงเพชร ชื่อว่านายพรเทพ ทนายพรเทพ หลายคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบว่าบางครั้งก็อิน อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากเป็นตำรวจ บางทีอยู่กับเมียจนมีลูกเมียยังไม่รู้เลยว่าเป็นตำรวจปลอม ก็มี บางคนก็อยากเป็นหมอ ไปปลอมแปลงเอกสารต่างๆแล้วก็ไปสมัครงานอย่างที่กรณีของพิมพ์ริพายเจอ ก็เป็นหมอปลอมก็มีแล้วไปฉีดยาอะไรด้วย มันอันตรายมากๆไอ้พวกนี้มันข่าวว่า มันมัน มันมีเครือมันมันมีเหตุว่ามันต้องเป็นพวกโรคจิต เป็นจิตเวชเพราะว่าคนดีๆเขาคงก็ไม่ทำกันอย่างนั้นหรอก ถ้ามีความตั้งใจจริงอยากเป็นอะไรก็เป็นไปสิ ก็เรียนไปหาช่องทางไปอยากเป็นทนายความก็ไปเรียน นิติศาสตร์ เข้าไปเรียนง่ายจะไปเรียนมสธหรือเรียนรามถ้ามันจะจบยากก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน ก็จะจบง่ายหน่อยแล้วก็ไปทำวิธีไปสอบสอบตัวตัวทนายความก็ไม่ยากอะไรหรอก ถ้าอยากเป็นตำรวจก็ไป สมัครสอบ ก็เป็นตำรวจ ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง ก็ต้องพยายามทำให้ได้ถ้าอยากจะเป็นจริงๆเพราะ คนเหล่านี้ที่มีความฝังใจอยากเป็นนู่นเป็นนี่ถ้าเอาจริงมันก็จะต้องเป็นได้แต่นี่มัน โอ้มันทำอย่างนี้ก็งงงง งงมากๆแล้วมันไม่ได้ปลอมตัวเป็นทนายความเพื่อจุ้ยใน เฟซบุ๊ก อย่างเดียวมันไปรับเงินเข้ามาด้วยแล้วก็ไปว่าความด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่อันตราย มากๆนี่ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมที่มีปัญหาอยู่ ผมก็อยากจะให้ ก็ไม่ต้องอะไรหรอกครับเรา มันไม่มีหรอกมันก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรเพราะมันไม่มีใครที่จะไป จะเป็นทนายปลอมหรอกมันจะมีสักกี่คนวะ <laughs> ไม่เข้าใจ เหมือนกันและใครจะไปรู้อ่ะไปหามันที่สำนักงานมันมีมันมีอะไรหมดเรียบร้อย เหมือนสำนักงานทนายความเลย มันยากอ่ะแล้วใครจะทออยู่พิษณุโลกผมต้องขับรถไปกรุงเทพไปสภาทนายความไปดูซิว่าไอ้นี่มันใช่ไหมโอ้ มันยุ่งยากมากมายเรื่องนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องที่ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วนะครับเพราะงั้นก็เลย ต้องระวังตัวกันเยอะๆเราเห็นคนนั้นเป็นตำรวจเห็นคนนั้นเป็นหมอคนนั้นเป็นทนายความนี่เป็นอัยการนี่เป็นผู้พิพากษา เราก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ไปทำภารกิจไปทำกิจ กิจกรรมไม่ได้มี อะไรร่วมด้วยก็ไม่เป็นไร ก็รู้ไว้ก็รู้ไว้เท่านั้นน่ะแต่ถ้าเราต้องไปร่วมทำธุรกรรมอะไรเราก็ต้องเช็คให้ดีๆให้มันชัดเจน ก่อน ก็จะดีที่สุดนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่จะเข้ามาดูในไลฟ์ของผม ถ้าท่านดูใน Facebook ก็เข้าไปดูใน YouTube ด้วย นะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจก็ติชมเข้ามาผมจะดูคอมเมนต์พยายามดูทุกคอมเมนต์เพื่อมาปรับปรุงในการไลฟ์ของผมแต่ละครั้ง นะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลูก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผมนะครับ ผมจะสร้างที่วัดราชบูรณะบริจาคมา หนึ่งพัน บาท ก็จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐานราก ยี่สิบเก้า ธันวานี้เสร็จ ยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้าบวงสรวง ก็ให้เจ็ดสิ้นไปนะครับมันก็คาใจตั้งใจจะทำแล้วก็ต้องทำให้เสร็จสิ้นไป คือพูดแล้วก็ต้องทำ ทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จ เงินทองไม่พอยังไงก็ต้องต้องกู้หนี้ยืมสินหามาให้พอ จนได้นะครับรับรองเสร็จแน่เพื่อฝากไว้ในแผ่นดินพิษณุโลก สำหรับท่านที่ชอบทานกล้วยตากนะครับกล้วยตากต้องที่บางกระทุ่ม กล้วยตากบางกระทุ่มพิษณุโลกดังระดับ ประเทศเลยทีเดียวอร่อยมากกลมกล่อม ก็ เดี๋ยวดูโฆษณาหลังจากคลิปนี้นะครับแล้วก็ inbox เข้ามาใน Facebook กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดอกเตอร์กิจพลเดชวิสัยจะคุยเรื่องพ่อปู่แม่ย่าหรือจะคุยเรื่องกล้วยตากก็คุยได้ใน Facebook นี้นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก่อนจะจากกะไปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บริเวณพระราชวังจันทร์นะครับ ซึ่ง มีศาลพระนเรศวรอยู่ที่นี่ พระนเรศวรพระเอกาทศรสพระสุพรรณกัลยาก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้บริเวณตรงนี้นะครับอยู่ติดกับแม่น้ำน่าน เป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ ก็อบอุ่น มากๆนะครับบริเวณแห่งนี้ ขอทุกท่าน มีความสุขอีกครั้งหนึ่งและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
มาแล้วค่ะนะคะวันนี้นะคะอาจารย์การนะคะอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นชื่อเป็นผลิตภัณฑ์ในจังหวัดพิษณุโลกค่ะอำเภอบางกระทุ่มนะคะเพราะว่านะคะวันนี้เราคัดสรรนะคะเป็น product ที่ หาทานได้ในจังหวัดพิษณุโลกและถ้าเกิดใครได้มีโอกาสได้ลองทานแล้วอยากจะบอกว่าอันนี้ต้องมา มีเขาเรียกว่ากลับมาซื้อซ้ำนะคะแล้ววันนี้แบรนด์ของมากินกันนะคะได้ทำแพ็กเกจซึ่งเป็นแพ็กเกจที่น่ารักมากๆเลยนะคะอยากจะนำเสนอนะคะก่อนอื่นเนี่ยที่เราอยากจะแนะนำเลยคือเป็นเรื่องของรสชาติรสชาติทานแล้วสำหรับสาวๆนะคะถ้าใครไม่ชอบหวานมากบอกเลยค่ะว่านี่เป็นรสชาติของการอบหรือการตากแบบธรรมชาติไม่หวานมากจนเกินไปซึ่งเป็นรสชาติที่ค่อนข้างพอดีนะคะแล้วดูนะคะเจ้าของแบรนด์นะคะทำแพ็กเกจอย่างน่ารักมากเลยถ้าใครเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบทานกล้วยตากนะคะวันนี้ท่านทำแพ็กเกจมาแบบว่าน่าทานมากเดี๋ยวขอรีวิวทานให้ดูนิดนึงนะคะนี่นะคะแพ็กเกจกันนะในแพ็กเกจนี้นะคะจะมีอยู่สี่ product นะคะ หาทานง่ายมากนะคะ ว้าวน่ารักมากเลยค่ะนี่นะคะจับง่ายไม่ไม่เลอะมือแล้วก็ไม่เปื้อนมือเราด้วยเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ อืม คือจะบอกว่า รสชาติ หวานกำลังดีแล้วก็มีหอม ของความเป็นกล้วยตากที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วหมดแล้วกันอ่ะอันนี้ เจ๊ present นิดนึงนะคะแพ็กเกจแบบนี้นะคะเห็นแพ็กเกจใหญ่ๆแบบนี้นะคะซึ่งก็ประทับใจในส่วนของราคาด้วยจัดโปรโมชั่นพิเศษเลยทีเดียวนะคะก็คือ หนึ่งห่อหนึ่งแพ็กเกจใช่ไหมคะอยู่ที่สี่สิบห้าบาทแต่วันนี้เนี่ยเราจัดแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ฟรีก็คือในเรื่องของการส่งฟรีนะคะเมื่อซื้อนะคะผลิตภัณฑ์ของแพ็กเกจนี้เลยมากินกันนี้นะคะอยู่ที่ห้าซองสองร้อยบาทเองนะคะจะส่งฟรีด้วยทั่วประเทศเลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ลองสอบถามได้หรือเข้าไปติดตามใน ในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube นะคะตรงนี้ก็จะเป็นกริชโพสต์ Channel เนาะวันนี้ก็ขอฝากไว้นะคะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อร่อยมากแล้วก็ทานแบบว่าได้ตลอดเวลาแล้วก็ที่สำคัญนะคะเชื่อแน่นอนว่าถ้ามีการออเดอร์แล้วได้กลับมาซื้อซ้ำแน่นอนเดี๋ยวลองชิมกันต่อนะคะ อืมอร่อยจริงๆ